คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าพรุ่งนี้เราได้เงิน หนึ่งแสนบาท คุณจะลงทุนทั้งหมดในคราวเดียว หรือทยอยลงทุน แล้วลงทุนแบบไหนถึงจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็วกว่ากัน วันนี้เราจะมาเจาะลึก สอง กลยุทธ์การลงทุนยอดฮิตอย่าง Lump Sum หรือลงทุนเงินแบบก้อนเดียวทั้งก้อน และ DCA ลงทุนแบบเฉลี่ยทุกๆ เดือน หรือแล้วแต่เราวางแผน พร้อมกับเรื่องราวของคุณอาร์มและคุณมิ้นสองเพื่อนรักที่เริ่มต้นลงทุนพร้อมกัน แต่เลือกใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของพวกเขาจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่คุณอาร์มครับ เขาคือนักลงทุนสายลุยหัวใจนักสู้ วันหนึ่ง เขาได้รับเงินโบนัสก้อนโตมา หนึ่งแสนบาท และเขามีความเชื่อว่าการลงทุนคือการจับจังหวะ เขาจึงตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดนี้ลงทุนในสินทรัพย์ตัวเดียวทันที กลยุทธ์ Lump Sum ข้อดีของกลยุทธ์นี้คือ ถ้าคุณจับจังหวะตลาดได้แม่นยำ และเข้าซื้อในช่วงราคาที่ต่ำที่สุด พอร์ตของคุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่เริ่มต้น แต่ข้อเสียก็คือความเสี่ยงสูงมาก หากคุณเข้าซื้อในช่วงที่ราคาสูงที่สุดพอดี พอร์ตของคุณจะขาดทุนทันทีเมื่อตลาดปรับตัวลง ซึ่งคุณอาร์มก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงนี้ครับ ส่วนนี่คือคุณมิ้นเพื่อนของอาร์มครับ เธอเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา มีรายได้ประจำ และไม่ถนัดในเรื่องการจับจังหวะตลาด เธอจึงตัดสินใจลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเวลา สิบ เดือน โดยไม่สนใจว่าราคาหุ้นจะสูงหรือต่ำ เป็นการเฉลี่ยต้นทุนแบบดอลลาร์หรือเรียกสั้นๆว่า DCA ในกลยุทธ์การลงทุนยอดนิยมนี้ แทนที่จะลงทุนเงินจำนวนมากในคราวเดียว คุณมิ้นจะแบ่งเงินลงทุนออกเป็นจำนวนเงินที่น้อยลง และเท่าๆกันในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น รายเดือน หรือรายไตรมาส แต่ทำไมผู้คนถึงทำเช่นนี้ แนวคิดหลักคือการลดความเสี่ยง ตลาดมีขึ้นมีลงตลอดเวลา และไม่มีใครรู้ว่าเวลาไหนคือเวลาที่ดีที่สุดในการซื้อ ด้วยวิธีนี้คุณจะหลีกเลี่ยงการนำเงินทั้งหมดไปลงทุนครั้งเดียว เมื่อราคาอาจสูง ข้อดีของกลยุทธ์นี้คือช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะผิด เพราะเป็นการเฉลี่ยต้นทุน เมื่อราคาลงก็ได้ซื้อหน่วยลงทุนที่มากขึ้น เมื่อราคาขึ้นก็ได้ซื้อหน่วยลงทุนที่น้อยลง ทำให้ต้นทุนเฉลี่ยของเราอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล ที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยสร้างวินัยการออมและการลงทุนในระยะยาวให้กับเราโดยอัตโนมัติครับ หากตลาดปรับตัวลดลงในเดือนใดเดือนหนึ่ง เงิน หนึ่งหมื่น บาทของคุณจะใช้ซื้อหุ้นได้มากขึ้น หากตลาดปรับตัวสูงขึ้น คุณจะซื้อหุ้นได้น้อยลง ในช่วง สาม เดือนแรก ตลาดหุ้นอยู่ในช่วงขาขึ้น คุณอาร์มที่ลงทุนไปเต็มพอร์ต หนึ่งแสน บาทตั้งแต่ต้น พอร์ตของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในขณะที่คุณมิ้นที่ทยอยลงทุนไปแค่ สามหมื่น บาท พอร์ตของเธอก็เติบโตเช่นกัน แต่ก็เติบโตช้ากว่าอาร์มอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงนี้ คุณอาร์มรู้สึกภูมิใจในการตัดสินใจของตัวเองมาก ในขณะที่มิ้นก็แอบคิดว่า ถ้าเราลงทุนทีเดียวแบบอาร์มก็คงรวยเร็วกว่านี้ แล้วจุดพลิกผันก็มาถึง วิกฤตเศรษฐกิจมาเยือนอย่างกระทันหัน ตลาดหุ้นร่วงลงอย่างหนัก คุณอาร์มที่ลงทุนไปเต็มพอร์ตตั้งแต่แรก ต้องเห็นเงินต้นของเขาลดลงไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาอันสั้น เขารู้สึกเครียดและหมดกำลังใจ ในขณะที่มิ้นท์ที่ยังคงลงทุนตามแผนเดือนละ หมื่น บาท ยังคงทำตามวินัยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือพลังของ DCA ครับ ในช่วงที่ราคาหุ้นตกต่ำ คุณมิ้นท์กลับได้หน่วยลงทุนที่ถูกลงมาก ทำให้ต้นทุนเฉลี่ยของเธอลดลงไปเรื่อยๆ เธอไม่รู้สึกเครียดเลยเพราะเธอรู้ว่า ทุกการลงทุนในช่วงนี้จะทำให้พอร์ตของเธอเติบโตอย่างก้าวกระโดดเมื่อตลาดฟื้นตัว เมื่อเวลาผ่านไป ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นตัวและกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้ง พอร์ตของคุณอาร์มที่เคยขาดทุนหนักก็เริ่มกลับมาเท่าทุน แต่ก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่ ในขณะที่คุณมิ้นที่ลงทุนในช่วงราคาถูกมาตลอด พอร์ตของเธอเริ่มพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และเติบโตแซงหน้าคุณอาร์มไปอย่างเห็นได้ชัด นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนของกลยุทธ์ DCA ในช่วงวิกฤตครับ เรื่องราวของอาร์มกับมิ้นสอนให้เราเห็นว่า lump sum เหมาะกับคนที่เข้าใจตลาด และพร้อมรับความเสี่ยงสูง ส่วน DCA เหมาะกับทุกคนที่อยากสร้างวินัยการลงทุน และลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะผิด แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะเริ่มลงทุนแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น lump sum หรือ DCA สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และจงเลือกลงทุนในแบบที่เหมาะกับตัวคุณที่สุดครับ